สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เพชรปากปราหน้าเป็ดค่ะ
เจมส์สเปโร่ครับ
ตองนาตาลีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการแสนสิรินะคะ ที่หัวหินนะคะ
บ้านเคียงฟ้าคอนโดของเจมส์สเปโร่เองนะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
วันนี้เรามาเซ็นตรวจรับห้องกันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูบรรยากาศกันนะคะว่าห้องจริงสถานที่จริงสวยขนาดไหนนะคะ แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เรายังประกาศขายอยู่เนาะเจนเนาะ
สำหรับบางคนที่ดูห้องตัวอย่างแต่วันนี้นะครับผมรอดูห้องจริงวันนี้เราพามาถึงห้องจริงนะครับเพื่อคนที่ตัดสินใจแบบซื้อเพื่อที่ดูห้องจริงนะครับผมวันนี้
ใช่ แค่นี้ห้องโถงชั้นล่างนะคะ ยังสะพรึงขนาดนี้นะคะ
หรูหรามันโรงแรมห้าดาวเลยค่ะ
ดูความสูง
ต้องยอมรับเขานะคะ แสนสิริทำคอนโดได้สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศด้านล่างกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะตามกันขึ้นไปดูข้างบนนะคะ
ค่ะ
ว่าสวยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศด้านล่างเลยค่ะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ดูด้านนี้นะคะ นี่ก็คือห้องเป็นเคาน์เตอร์ของคอนโดนะคะ
เหมือนโรงแรมห้าดาวเลย
ใช่ โอเค เดี๋ยวตามขึ้นไปดูห้องน้องเจมส์กันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจกันเนาะ ตามพวกเรามาเลยค่ะ
ตามมาค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนคอนโดห้องจริงสถานที่จริงแล้วนะคะ ห้องของน้องเจมส์อยู่ที่ชั้น
หกค่ะห้องริมสุดนะคะ
ค่ะ ห้องริมสุดอยากจะบอกว่าวิวสวยมาก
วิวสวยมากลมโกรกเวอร์นะผมไม่ต้องเปิดแอร์ก็ลมเย็นฉ่ำเลย
เดี๋ยวเราตามกันเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยตื่นเต้น
เข้าไปดูเลยค่
เดี๋ยวให้ดู
ตื่นเต้น
ะ
เลขที่ห้องด้วยนะสวยเวอร์
อ่ะเข้ามาเลยค่ะ
เปิดประตู
เข้ามาเลยนะคะ ห้องแรกที่เราเจอเลยก็คือห้องรับแข
รับแขกค่ะ
ก
โต๊ะนะครับผม
สวยมากพี่ตอง
สวยมากเลย
มาด้านนี้ด้วยค่ะ มีวิวด้วย เปิดมาก็จะรับลมนะคะ อยากจะบอกว่าที่หัวหินสวยมากเพื่อนดูดิ
บรรยากาศเลิศเวอร์
เห็นภูเขาเห็นแบบเออแต่ว่าฝั่งเราไม่ไม่เห็นทะเลแต่อยากจะบอกว่ามันเป็นวิวที่แบบสามร้อยหกสิบองศานะคะเพื่อนๆ
ลมโกรกมากแล้วตัวนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับผมตัวนี้ก็จะติดทีวีให้ฟรีนะครับผมแถมทีวีอีกหนึ่งเครื่องนะครับจากน้องเจมส์สเปโร่นะครับผมโครงการ
นี่นี่นี่แล้วในอนาคตนะจะมี sport complex ตรงนี้ด้วยนะคะซึ่ง
ใช่ทำเปิดใหม่ที่ใหญ่มาก
เนาะ ใครจะออกกำลังกายยิมนาสติกโอ้ยเพียบเลยนะคะ
ครบทุกอย่างนะคะสระว่ายน้ำอะไรครบทุกอย่าง
แถมแอร์ห้องรับแขกนะครับผมตัวใหญ่เวอร์เย็นฉ่ำมากนะครับผมตัวนี้อ่ะ
จ้ามาคราวนี้เข้ามาดูห้องนอนห้องแรกกัน
ตามมาดูห้องนอนค่ะ
ห้องนอนห้องแรกที่ได้เปิดประตูเข้าไปเลย
ละเลงมากมา
ตื่นเต้นเนาะ
สวยมากอ่ะตื่นเต้น
เพราะว่าเราเห็นแต่ห้องตัวอย่างกันมาแล้วหลายคลิปนะคะวันนี้เรามาฉายสถานที่จริงให้ทุกคนดูเลย
ตามมาดูเลยค่ะ
เปิดไฟเปิดไฟ
โอ้ยนอนละเลย
นี่นะคะ
ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวมีเตียงนะครับผมนะครับผมเตียง
ไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีวิวทุกห้อง
ใช่
ก็มันจะมีตู้เสื้อผ้า
เลย
แล้วก็จะเป็นเอ่อมีกระจกบานใหญ่นะคะ
เป็นไงครับผมสวยไหมแล้วตัวนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าพร้อมทุกอย่างนะครับผมมีกระจกแล้วก็ที่สำคัญคือแอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ
ฉ่ำมากโอเค
ฉ่ำเวอร์ วิวสวยมากห้องนี้นะครับผม
ยังยืนยันเหมือนเดิมวิวสวยมาก
วิวอารามวิวอารามสามร้อยหกสิบ
นี่นะคะ
เห็น
องศา
ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะรายละเอียดฝั่งนู้นก็จะเป็นกระจกกระจกแต่งหน้า
คอนโดคอนโด ใช่
โอเคเราไปดูห้องต่อไปกันนะครับผม
ปะ เอ๊ะเสียงใครเปิดน้ำด้วย
เปิดน้ำทิ้งไว้ที่เป็นการเช็คน้ำเช็คอะไรให้ละเอียดที่สุดนะครับ
แต่โรนะคะก็หลังจากห้องแรกนะคะ
เลิ ศ
เราก็จะเจอห้องน้ำตรงนี้ห้องหนึ่งมีอ่างอาบน้ำมี shower ตรงนี้นะคะ เก๋มาก
สวยแบบพิเศษแบบละเอียดเลย
มาคราวนี้มาถึงห้องใหญ่อีกห้องหนึ่งนะคะคือห้องนอนอีกห้องหนึ่งเนาะด้านนี้เลยค่ะ เปิดมาก็จะมีตู้เสื้อผ้าด้านนี้มีห้องน้ำ
ใช่
แล้วก็ด้านนี้นะคะพูดง่ายๆคือเหมือนเหมือนทุกสิ่งใช่
โต๊ะ โต๊ะเครื่องแป้งเหมือนทุกสิ่งเลยนะคะแล้ว
เหมือนกับห้องตัวอย่างที่เราไปดูมารอบนั้นเลยค่ะเพื่อน
ใช่ใช่
วิวราวเหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้
และทุกห้องก็จะมีแอร์หนึ่งตัวให้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ
ใช่
ดีมากเป็นห้องที่แบบ
แล้วก็มีทีวีให้อีกนะครับผมตัวนี้ใช่นะครับผม
ที่วางทีวีแล้วเฟอร์นิเจอร์จริงๆแล้วเขามีให้เราไว้นะ
รวมหมดทุกอย่างครับผมแต่ถ้าถ้าซื้อกับเจสเปโร่แถมให้ทุกอย่างแต่ถ้าซื้อตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผม
เลิศ
มาทีนี้เราออกมาสรุปกันค่ะเพื่อน
ไม่มีห้องน้ำตรงนี้อีกห้อง
ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะอยู่ตรงนี้มีมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง
ในห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำนะครับผม
โอเค
แล้วก็ตู้เสื้อผ้า อ้าว
ก็คือว่าอย่างเงี้ยนะคะสรุปแล้วนะคะ คอนโดที่นี่นะคะ เราก็จะมาขายเนาะเพราะว่าน้องเจมส์อยากจะขายแล้วเนาะด้วยราคาเท่าไหร่บอกเขาไปซิ
สองแสนสามร้อยเอาเฉพาะเงินดาวน์คืนนะครับผมก็เจมซื้อตอนสามหนึ่งเก้าใช่ไหมตอนนี้ราคาเริ่มต้นมันอยู่ที่สามหกเก้านะครับผมแต่เจมยืนยันที่จะขายราคาเดิมเพราะว่าเจมมีปัญหาเรื่องเครดิตนิดนึงนะครับผมยังไงช่วยวอนนิดนึงนะคนที่แบบว่ามีเงินก้อนหรือว่าเครดิตดีๆนะครับผมได้โปรดช่วยน้องเจมหน่อยนะครับผมสองแสนสามหมื่นเท่านั้นนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะทิ้งรูปแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องไว้ดูหลังจากเราพูดเสร็จเพื่อนๆสามารถดูได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้านนอกสถานที่อะไรให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเอ่อฟลอร์ฟิตเนสกับสระว่ายน้ำนะครับ
ใช่ใช่
เอ่อ
ใช่
สวย
เดี๋ยว
สวยม
มาก
ตาม
าก
เดี๋ยวเราตามกันขึ้นไปดูข้างบนเลยนะคะว่าสระว่ายน้ำที่นี่สวยขนาดไหนเนาะตามกันไปเลยค่ะ
ตามไปดูเลยค่ะ
เลย
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ลงมาที่ชั้นห้ากันนะคะ เราจะมาดูสระว่ายน้ำที่คอนโดแสนสิรินะคะว่าสะพรึงสะดุ้งขนาดไหนตามโคชชี่มาเลยค่ะ อยากจะบอกว่าเป็นสระว่ายน้ำที่ open นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนเอ่อเป็นเหมือน terrace swimming pool นะคะ ที่ดูแบบดูชิคมากมามาดูด้านนี้ พี่ตองอยู่ด้านนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับผมเจมเล่นน้ำให้ดูเลยน้ำเย็นฉ่ำมากเลยนะครับผม
สเปโร่ปะมาดูด้านนี้เลยค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะเพื่อนๆ
มีน้ำพุด้วยตะ อ่ะเดี๋ยวพี่เพชรจะกระโดดน้ำให้ดูนะครับผม
เห็นไหมคะว่าคุณซื้อคอนโดที่นี่นะคะ คุณมีสิทธิ์อำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายนะคะ วันที่คุณอยากจะมา relax ผ่อนคลายก็ลงมาที่นี่เนาะเจมส์เนาะ
ใช่ครับผม
ห้องเราอยู่ชั้นหกที่นี่อยู่ชั้นห้า
ใช่ค่ะคือเป็นเอ่อเป็นเอ่อ วิวที่ดีมากนะครับผมอยู่ติดกับฟิตเนสแล้วก็ฟลอร์ว่ายน้ำนะครับผม
มาตามกันมานี่เลย
เหมือน pool party ที่ไปตองไปเที่ยวเลยค่ะตามมาค่ะ เชฟอยากได้อ่างโชว์
อ๋อเนี่ยยาวมาถึงนี่เลยเพื่อนๆดู
เดี๋ยวจะมาดูนะครับ
นะคะตรงนี้ก็
นี่ครับผมนี่เป็นที่ relax นะครับใช่ค่ะ
ที่ก็มีค็อกเทลขายปะ
ชิลมากชิลมากเลยค่ะเพื่อนชอบมากเลยอ่ะใครมีเงินนะคะใครที่คิดว่าตัวเองมีกำลังทรัพย์นะคะก็รีบๆติดต่อเจมส์สเปโร่ด่วนๆเลยนะคะ
หรือติดต่อไม่ตัดนะ
สองแสนสามหมื่นบาทนะคะเราขายเป็นเงินดาวนะคะ
โอเคนะคะส่วนเบอร์จะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนะคะตามมาดูค่ะ
จริงค่ะ
โอ้รถเวอร์ ฝั่งนู้นจะเป็นน้ำพุนะคะตามมาค่ะ
เห็นไหมคะ มีจากุซซี่เบาๆด้านนี้ด้วยนะคะเป็น open นะคะเป็น open นะคะ open terrace นะคะสะพรึงมาก โอเคไหมอ่ะนะ มาน้องเจมส์ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าที่นี่สวยจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็ใครนะคะที่ดูคลิปของพวกเราอยู่นะคะ ก็นะช่วยหน่อยนะคะ ใครที่มีญาติมีพี่น้องโอ
ช่วยเจมหน่อยนะตอนนี้ถ้าเครดิตเจมดีจริงนะเจมไม่ขายเด็ดขาดนะผมแต่ติดปัญหาเรื่องเครดิตนี่แหละครับผมก็
ใช่เพราะได้มาเห็นของจริงแล้วสวยมาก
จากสามหนึ่งเก้าตอนนี้เริ่มต้นที่สามหกเก้ากำไรหน่อๆห้าแสนนะคะตอนนี้พูดเลย
แต่เราขายแค่เงินดาวน์ที่เราจ่ายไปสองแสนสามหมื่นบาทเนาะ
ใช่ครับผมขายราคาเดิมด้วยและที่สำคัญคือได้เฟอร์นิเจอร์แถมทุกอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าแถมทุกอย่างถ้าซื้อตอนนี้ไม่ได้นะแต่เจมซื้อตั้งแต่โครงการยังไม่เริ่ม
ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอร้องนะคะแชร์ให้เราหน่อยนะคะ
อ๋อมันมีฟิตเนสด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูฟิตเนสกันนะครับผมที่นี่มีฟิตเนสด้วยนะครับดูพี่ตองนะครับ
มีฟิตเนสด้วยเออเออเออ
โอเคค่ะตามมาฝั่งนี้นะคะจะมีน้ำพุสวยๆเนาะโอเคด้วยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะก็ติดต่อข้างล่างคลิปเดี๋ยวจะทิ้งน้องเบอร์น้องเจมไว้ให้นะคะที่นี่สวยมากและกำลังพัฒนาสุดฝั่งตอนนี้ก็จะทำเป็น business ใหญ่ๆนะคะดูได้นะคะเอาเป็นว่าฝากด้วยนะคะคลิปนี้เนาะน้องเพชรเนาะ
ค่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูห้องฟิตเนสกันพี่ตอง
โอเคค่ะ
โอเคค่ะตามมาเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่อีกหนึ่งห้องนะคะนั่นก็คือห้อง
ฟิตเนสนะครับผม
ค่ะ
ฟิตเนสของแสนสิรินะคะ
ดูเอ่อเครื่องอำนวยความสะดวกนะครับผมนี่เดี๋ยวยก weight ดูเลย
นอกจากจะอยู่คอนโดอย่างสุขสบายแล้วนะคะยัง
เอ้ยนี่เลยครับผมอืม
ยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยเนาะ
ใช่ครับผมแล้วเครื่องออกกำลังกายเยอะมากนะครับผมมาดูดูหลายตัวมากหนึ่งสองสามสี่โอ้
ใช่ค่ะ เราเดินมาดูฝั่งทางนี้นะคะ
ไม่ต้องแย่งกันเล่นเลยนะครับผมดูได้
นี่ดูนะคะ
ใช่
หรูมาก
ตัวใหม่ทั้งหมดเลย
กลิ่นแบบฉ่ำแอร์แบบใหม่มากเลยนะครับเดี๋ยว
อ่าน้องเจมส์ช่วยปิดคลิปหน่อย
ไม่ครับผมมาดูห้องนี้เสร็จเรามาดูห้องสมุดด้วยนะครับผมตามมา
อ๋อมีห้องสมุดด้วย
ห้องสมุดด้วยนะคะ
ใช่ครับผมสำหรับคนที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะครับผม
มี library ด้วยนะคะเลิศ
อันนี้แฟนผมเองนะครับผม
ขอให้
นี่นะครับผม
นี่ค่ะเรามี library สำหรับคนที่มีครอบครัวมีลูกมีหลานนะ
นี่นะครับผม
เก๋อ่ะ
ว้า ว
สวยมากเลยค่ะ
ดูห้องโถงสวยมากเลย
สวยจริง
เดี๋ยวดู
อ้าวฝั่งนี้แล้วเพชร
ตามมา จบค่ะ สะพรึงเนาะ
ว้าว
โอเคว่า
ว้าว
มีทุกสิ่ง
ตอกปอง
นี่คือสถานที่จริงแล้วนะคะอยากจะบอกว่าคนที่มีเงินหรือว่าคนที่มีเครดิตดีๆนะคะรีบคว้าไว้เลยเนาะเจนเนาะ
ใช่กำไรเห็นๆนะครับผมถ้าเจนมีเครดิตพอนะครับเจนไม่ปล่อยแน่นอนที่นี่นะครับเสียดายมากเลยพอยิ่งมันเสร็จแล้วนะครับยิ่งแบบยิ่งเสียดายมากเลยครับตอนนี้
อืมอืม
โอเคค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่สนใจเนาะก็ติดต่อ
อืม
ครับผม
ข้างล่างคลิปเลยเนาะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ โอเคค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพี่เพชรช่วยปิดคลิปให้นิดนึงนะคะ
ครับผมอ่ะ
ก็วันนี้นะคะได้มาถ่ายสถานที่จริงให้กับเพื่อนๆทุกคนดูแล้วนะคะก็ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ช่วยพวกเราด้วยนะคะแล้วก็
repost หน่อยนะ ถือว่าสำหรับเอฟ
เออ
ซี หรือว่าคนที่รักเจมส์รักพี่เพชรรักจอนะครับผมเราไม่มีอะไรจะขอคุณแล้วนอกจาก repost หรือว่ากดไลค์คลิปนี้นะครับผม
โอเคค่ะวันนี้ลาทุกคนไปแล้วนะคะกับโครงการดีๆจากแสนสิริค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะฝาก repost ด้วยนะ repost ด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ